เดี๋ยวเรามารีวิวเกมนี้กันที่ชื่อว่า Key Market เป็นหนึ่งใน Key Series ของ Richard Breeze นะครับ ซึ่ง ขาดตลาดไปสักพักแล้วเอาปริ้นแต่ว่าเพิ่งกลับมาลง Kickstarter ใหม่นะครับ คิดว่าหลายๆคนคงจะ หาเล่นยากนะครับ ก็เลยลองเอามารีวิวดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นจอมมารที่อยู่ใน Lanlalen Night ของ เสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ เป็นไงเริ่มเกมนะครับ เราจะได้ ฉากนะครับคนละหนึ่งอันนะครับ เป็นอ่า cover นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น summary นะครับ ซึ่งทำไว้ดีมากประกอบหมดเลยว่าเอ้ยบอกหมดเลยว่า phase ไหนทำอะไรนะครับ Farmhouse สุ่มมาคนละหนึ่งอัน ซึ่ง Farmhouse จะบอกว่า เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับอ่าแต่ละคนจะใช้ทรัพยากรต่างกัน แล้วก็ได้ทรัพยากรขั้นต้นนะครับ อย่างละชิ้น ห้า อันนะครับ ผู้เล่นคนแรกจะได้ เงิน สาม เหรียญ คนที่สองจะได้ สี่ เหรียญนะครับอ่า สิ่งที่เป็นความลับในเกมมี สอง อย่างคือทรัพยากรกับเงินนะครับ นอกนั้นก็คือจะต้องเปิดเผยนะครับ อย่าง farmhouse เนี่ยจะต้องเปิดเผย
ว้าแย่จัง
นะครับ อ่า ทีนี้เริ่มเกมนะครับ เล่น สอง คนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อน เราจะ set up guild นะครับ ตรงนี้คือกิลนะครับ เราจะ set up ออกมา ห้า อัน ซึ่งเล่นครั้งแรกเนี่ยเขาแนะนำว่าคุณจะใช้เลข หนึ่ง เลข สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็ basic นะครับ มันมีทั้งหมด
อ่า
สิบสอง อันนะครับ ให้เราสุ่มออกมาเลือกเล่นได้นะครับ ซึ่งถ้าเล่น สาม คนก็จะออกมาเพิ่ม หนึ่ง อัน เป็น หก สี่ คนก็จะเป็น เจ็ด อันนะครับ อันนี้จะเป็นเงินนะครับ ทรัพยากรจะเมื่อกี้บอกไปแล้วมีข้าว มีผักกาด มี ฟักทอง มีแกะ มีปลา แล้วก็มีอันนี้เขาบอกว่าเป็น Luxury Resort นะครับ เรียกว่ามันเป็นยาดองแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้
โอเค
นะครับ จะเป็น Turn Order นะครับ อ่าตอนนี้เราเล่น สอง คนมีสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ออกนะครับ
อ่าสีเหลืองมาจากไหนอ่า
อ่า ก็ วิธี set up ก็คือมันจะมีโทเค็นที่เป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยม โทเค็นที่เป็นวงกลมที่เป็นเลขสองเนี่ยนะครับ ให้เอาวางไว้ข้างล่าง แล้วก็ทับด้วยนะครับ เปิดวางไว้ด้านบนนะครับ อันที่เป็นวงกลม สี่เหลี่ยมเนี่ยยังไงก็ได้ไม่มีเลขสองเราก็วางอันนึงปิดอันนึงเปิดนะครับ เพราะเกมนี้จะเล่นกันทั้งหมด สอง ปีนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ ฤดูหนาว ใบไม้ผลิฤดูร้อนแล้วก็ใบไม้ร่วงแล้วก็วนกลับมาใหม่เล่นสองรอบจบเกมนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดนะครับ โอเค ตลาดเนี่ยจะบ่งบอกอะไรเรานะครับ บ่งบอกราคาสินค้านะครับ ซึ่งถ้าเราเล่น สอง คนนะครับ เราจะใส่ตัวเนี้ยไปทั้งหมด สาม อันนะครับ เราก็ใส่ให้เต็ม
อืม
สาม อันนะครับ เดี๋ยวจะอธิ
ราคาถูกลง
อ่ายกเว้น Luxury Resort เราจะไม่ใส่
ยาดอง
อ่ายาดองจะไม่ใส่ โอเค เราก็แค่นี้นะครับ โอเค ก็เริ่มเกมนะครับ เริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับ จะเลือกแผ่นนะครับ เพื่อเอามาลงนะครับ ติดยังไงก็ได้ วนซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนยังไงก็ได้ แต่ว่าถ้าหมุนอย่างนี้แล้วข้าวติดกัน หมายความว่าข้าวอันนี้ถือเป็นไร่เดียวกัน ถ้าสมมติ
อืม
ผมเอา worker ตัวนี้คือ worker ผมนะครับ
อืม
ถ้าผมเอา worker ไปลงนะครับ จะไม่มีใครเอา worker มาลงไร่นี้ได้ เพราะว่าไร่นี้ถือเป็นไร่ของผม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการลงแผ่นมีความหมายนะครับว่าไม่ว่าผมจะอยู่ตรงไหนไร่ข้าวก็จะเป็นของผม นะครับ ทีนี้เกมเนี้ยวิธีการลงมันจะมีความยากอยู่หนึ่งอย่างก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงตรงนั้นปุ๊บ เหมือนมันไม่ชอบขี้หน้ากันยังไงไม่รู้นะครับ ในพื้นที่ที่ติดกันเนี่ยจะมี worker สีเดียวกันไม่ได้ อย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะติดกันไม่ได้ แม้กระทั่งทะแยงมุมก็ติดกันไม่ได้
อื้อหือ
นะครับอ่า เพราะฉะนั้นในการ position worker เนี่ยต้องทำให้ดีนะครับ
อ่า
อ่า ทีนี้ เริ่มเกมนะครับ เราก็จะเลือกหนึ่งอันเพื่อลงไปวาง วาง วางเสร็จปุ๊บ เราต้องวาง worker เราทันทีลงบน tile ที่เราวางเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างสมมติผมลงนี้ปุ๊บ
อืม อืม
ผมบอกอุ๊ย รอบนี้ผมทำอะไรดี ผมอ่าลงตรง cabbage นะครับเพราะผมเห็นแล้วว่า
อ่า
เฮ้ย มันจะรอบแรกเดี๋ยวมันผลิต cabbage มา แต่ว่าข้าวเนี่ยถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันจะผลิตศูนย์ เพราะฉะนั้นข้าวไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งดีในการเลือกลงนะครับ ทีนี้ผมลง cabbage ปุ๊บ ผมจะได้ cabbage หนึ่งอันเป็นทรัพยากรเพิ่มเริ่มต้น อ่านะครับ ผมก็เอาไปใส่ไว้ใน ฉากบังเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็น อ่าก็ตา
ทีนี้
จอมมาร
ลงลงวงกลมกับลงวงกลมกับสี่เหลี่ยมต่างกันยังไง
ลงยังไงก็ได้ อ่าวงกลมส่วนใหญ่นะครับ จะผลิตทรัพยากรในตอนรับ income เนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับ แต่บางครั้งตาม ตาม season เนี่ยมันอาจจะ ผลิต สาม ชิ้นเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่
อ๋อ
season แต่ว่าตอนนี้ season แรกยังไงมันก็ไม่ผลิต
worker หนึ่งตัวได้หนึ่งอันอ่าแต่ตอนจบยุคจะได้อะไรอีกเรื่องหนึ่ง
worker หนึ่งตัวได้หนึ่งอันอ่า โอเคตอนนี้ของ
อ่า
จอมมารสิ่งที่เขาทำได้คือวางอย่างนี้
<laughs> กลายเป็นเปลี่ยนชื่อไปแล้วเรียบร้อยอ่าอย่างนี้อย่างนี้
วางอย่างนี้ วางอย่างนี้หรือวางอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เขานะครับ
อืม ถ้าอย่างไงก็ได้บอร์ดมีสองด้านนะครับเลือกดีๆนะครับอ่า
อ่า วางมีสองด้านอ่า โอเค
เราชอบปลาครับอยากมีปลาเยอะๆนะฮะอ่า
อ่าปึ๊บ
ปึ้งอ่า
อ่า วางอย่างนี้ก็ได้
ซึ่งจะไม่ให้พี่เล็กลงปลาเลยอ่า
อ่า เสร็จแล้วเราก็ลง
แล้วก็ดูก่อน
อ่า
อ่าผักกาดอ่าเราก็มีผักกาดบ้างครับเดี๋ยวเราไม่มีผักกาดกับเขาบ้าง
อ่า worker เนี่ย อ่า โอเค นะครับ ลงตรงนี้ก็ได้ผักกาดด้วยนะครับ
อ่า โอเค
โอเค ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ เราจะมาทำการสร้าง farmhouse นะครับ โดยที่ farmhouse แต่ละคนเนี่ยจะต่างกัน ของผมเนี่ย farmhouse จะต้องจ่ายตัวนี้นะครับ จริงๆ มันไม่ใช่ฟักทอง มันคือแอปเปิลนะครับ แอปเปิล
โอเค
บวกอะไรก็ได้อีกหนึ่งอย่างทรัพยากรอื่นๆนะครับ
อืม
ซึ่งของหมูเนี่ยของจอมมารเขาก็จะ
เป็นข้าวอ่า
อ่าเป็นข้าวบวกอะไรก็ได้อีกหนึ่งอย่าง ซึ่งในการจ่ายเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นรู้ เราจะกำแล้วเปิดพร้อมกันว่าเราจ่ายอะไร
อื
นะครับ
ม
โอเค นี่ผมก็ ฟึบผมก็กำมาละนะครับ
อ่าอย่างนี้แย่แล้วสิอืม
อ่า นับหนึ่งสองสามปึ๊บเปิดอ่าพอจ่ายนี้เสร็จปุ๊บ
สองสาม อ่า
นะครับ เราจะเอาทรัพยากรที่เราจ่ายเนี่ยนะครับ มาลงในนี้มาลงใน
ตลาด
ตลาดเพื่อเป็นการเซตราคาตลาดเริ่มต้นด้วย
อ่า อ่า
นะครับ โอเค อันนี้ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเริ่มเล่นโดยที่ ดูตามนี้เลยครับผม
หึเดี๋ยวโทษครับเมื่อกี้มันต้องลงในบอร์ดตัวเองถูกไหม
ลงในบอร์ดตัวเองอ้าวโกงโกงอ่าเกือบไป
อ่าโกงโกง เออ
นะครับ ทีนี้เราจะทำ farming phase นะครับ phase แรกเนี่ย เราจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำคนเดียวให้เสร็จไปก่อนเลย แล้วคนที่ สอง ค่อยทำ
<laughs> อ่าฮะ
นะครับ phase ที่หนึ่งนะครับ phase farming อ่าขั้นแรกคือ move worker นะครับ เราสามารถ move worker เราได้โดยการจ่าย หนึ่ง เหรียญต่อ หนึ่งก้าวที่เราจะ move นะครับ แต่เรา move ทแยงมุมไม่ได้ move ได้แค่บนล่างซ้ายขวา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติผมอยากจะ move มานี่ นี่ผมต้องจ่าย สอง เหรียญ
อืม
นะครับ อ่า ตอนนี้ซึ่งผมว่าอันนี้ดีแล้วนะครับ ผมก็ไม่ move แต่ทีนี้นิดหนึ่งมันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะ move มาที่ศูนย์กลางเมือง เราจะต้องจ่ายเพิ่ม ห้า เหรียญ เพราะมันผลิต
อืม
ยาดองนะครับของดีนะครับ
อ่า Luxury Resort อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ หนึ่ง อันนี้หนึ่งบวกห้า
โอ้โห
แพงมากนะครับอ่าหนึ่งบวกห้าเป็นหกสิวะ
เป็นเจ็ดบาท อ๋อโทษโทษ
อ่า โอเค
<laughs>
ทีนี้รอบแรกผมไม่ move
อืม
อันนี้ผมจะ hire worker ไหมอ่า hire one worker การจ้างนะครับ เราจะดูว่าเรามีจำนวน worker อยู่ในนี้กี่ตัวแล้ว เราจะจ่ายเงินเท่านั้นนะครับ สมมุติเรามี
อืม
worker สามตัวอยู่นี้ เราก็จ่ายสามเหรียญเพื่อจ้าง worker คนที่สี่
อืม
นะครับ ทีนี้ ความยากของเกมนี้อยู่ตรงที่ว่าตอนจบ ปีเนี่ยตอนจบ season เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่า worker สองเหรียญของ จี พี ต่อ หนึ่ง ตัวด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นรอบแรกในเมื่อมันไม่ผลิตผมขอไม่จ้างนะครับ ต่อมาเนี่ย คุณก็จะมา phase ที่ สาม ของ Farming ก็คือ Receive Resource ก็คือตอนนี้ผมได้อะไร ผมได้ ผักกาด ซึ่งผักกาดเนี่ยปกติวงกลมมันจะจ่ายได้ หนึ่ง แต่เนื่องจาก อ๋อเนื่องจากรอบนี้มันเป็น winter นะครับ เพราะฉะนั้น winter เนี่ยมันไม่ผลิตอะไรเลย มันเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์หมดเลยทั้งวงกลมทั้งสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นรอบนี้ไม่ได้ income อะไรเลย นะครับ พอไม่ได้ income ปุ๊บ
เออ
เราก็ข้ามมาที่ promote นะครับ promote guild member ซึ่งเราต้องมีคนอยู่ในกิลด์อยู่แล้ว เราถึงจะได้โปรโมทขึ้นนะครับ โปรโมทคือการขึ้นมานี้ขึ้นเลื่อนขั้นนะครับ
เลื่อนขั้น อ่า
ตอนนี้เราก็โปรโมทอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวพอเรามีคนเราโปรโมทได้
อ่า
อ่าจบปุ๊บ อันที่ ห้า คืออัปเกรด farmhouse ทุกคนสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยการจ่ายทรัพยากรเหมือนเดิมเลย ก็คือถ้าของผมเป็น อ่าแอปเปิลบวกอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง และ Luxury Resort หรือยาดองอีกหนึ่งอันแล้วคุณจะได้พลิกนะครับ
อืม พร้อม
พลิกมาเป็น Manor House การพลิกดียังไง พลิกนี้จะทำให้คุณได้
สิบห้าแต้มอ่า
สิบห้าคะแนนนะครับ แถมคนงานของคุณยังเปิดโอกาสให้retire นะครับ ก็คือ เกษียณได้ โดยเกษียณหนึ่งคนเนี่ยคุณจะได้ สิบห้า คะแนนซึ่งเยอะมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อัปเกรด farmhouse คุณก็จะ retire ไม่ได้ ต่อมา phase ที่ หก นะครับ ก็คือ retire worker โดยการจ่าย สี่ ทรัพยากรที่ต่างกัน ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเราก็ผ่านหมดเลยนะครับ phase farming
อ่า
อ่าของหมูก็น่าจะผ่านหมด
อ่าโอเค
อ่าเพราะฉะนั้น phase farming